ทนายความอัปเดตความเป็นอยู่ ใบเตยสุธีวัน ล่าสุดตัดผมสั้นแล้วหลังก่อนหนาวนี้มีอาการเครียดไม่สามารถทานข้าวได้ ทานได้แค่นมจืด จากกรณีเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา ใบเตยสุธีวัน และดีเจแมนพัฒนพลสามีถูกอัยการส่งฟ้องคดีแชร์ลูกโซ่ฟอเร็กซ์ -3D ใน 3 ข้อหาและได้มีการนำตัวผู้ต้องหาสั่งฟ้องต่อศาลอาญานั้น และศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยชั่วคราวทำให้ดีเจแมนและใบเตยถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร และทัณฑสถานหญิงกลาง ล่าสุดทนายความอัปเดตความเป็นอยู่ ใบเตยสุธีวัน หลังก่อนหนาวนี้มีอาการเครียดไม่สามารถทานข้าวได้ ทานได้แค่นมจืด โดยทนายส่วนตัวได้เข้าไปพบกับว่า ใบเตย ทราบแล้วว่าแฟนของน้องชายเสียชีวิตแล้ว โดยคนข้างในเป็นคนเล่าให้ฟัง หลังจากที่ทราบเรื่องก็ช็อก และหลังจากนั้นก็ได้มีการนั่งภาวนาจิต สวดมนต์เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้แฟนของน้องลุกซ์ ซึ่งใบเตยกับแฟนน้องชายรู้จักกันมาเป็นระยะเวลา 10 ปีต่างคนต่างช่วยเหลือกันตลอดตอนนี้ ใบเตย ตัดผมสั้นแล้วอยู่ที่บริเวณต้นคอหลังและจากนี้ยังคงต้องกักตัวเป็นระยะเวลาอีก 10 วัน เพราะว่าหลังจากศาลออกมานัดสอบปากคำเพิ่มทำให้ต้องกักตัวเพิ่มอีก 10 วัน